สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาตี ผึ้งมิ้นนะครับ รังนี้แม่กำลังบินเข้าบินออกครับผม หัวน้ำหวาน ปุ่มพูลูครับยอยอยู่ครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปตัดกันเลยนะครับ
น้ำหวานสีเหลืองๆใช่ไหม
โอ้โห หัวน้ำหวานเริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวยอยอยู่เด้อ ตัวอ้อมยังเป็นเริ่มไปเลย
ลอง ตัวยังมีอยู่ได้ป่ะ
อ้อมอยู่ เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆครับเพชร ดูครับหัวน้ำหวาน ปุ่มพลูครับ ครับเดี๋ยวเราไปตัดกันเลยครับ โอ้ โหมันหัก โอ้
โอ้เป็นยัง
ว่าเป็นอย่างปอบ
เฮ้ย
หนักกึกกึก
ปลอดภัยได้ยังไงเนี่ย
อย่างงามครับ สวย อันนี้ผมจะเอาแค่หัวน้ำหวานนะครับ ส่วนตัวอ้อมผมจะม้อยไว้นี่แล้วครับ เอาไว้ให้มันสร้างหัวน้ำหวานมอยตัวครับ ส่วนมากถ้าเป็น ผึ้งมีนี่ผมจะเอา ตัวอ่อนนะครับ จะเอาแค่หัวน้ำหวานครับ เอ้ยตีผึ้งช่วงนี้ต้องระมัดระวังฟืนไฟนะครับ ก่อนจะปีกก็ต้องดูไฟให้ดีครับ เข้าสู่แรง เขาจะแวะหาได้ครับ ผมตีผึ้งผมจะดูไฟตลอดครับ
ห้องนี้ตกไปเป็นอย่างไรป่ะ
มันเป็นอย่างสักอย่างเหนียวทึกเลย หัวน้ำหวานหนักด้วย จะมาแบบนี้ละ จะได้ไหมจะมาได้ มันต่อหัวแล้ว แม่กำลังบินเข้าเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้แม่กำลังบินเข้ารังแล้วนะครับ บินเข้าเรื่อยๆแล้วครับ นี่ครับส่วนหัวน้ำหวาน ประมาณนี้ครับผม ครึ่งโลน่าจะได้อยู่ครับ กว่าก็ครึ่งโลใช่ไหม นะกึกๆเลย
วันนี้ต้องถึงกิโลละ2 ครั้ง
เดี๋ยวให้แม่มันเข้ารังก่อนนะครับ
แล้วบอกเนาะ2 ครั้ง2 กิโลเนาะ
ครับผมก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ